ครับเดี๋ยวซื้อบัตรตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลงเรือกันนะฮะ นะครับว่า80 บาทนะ ครับ
เครื่องดื่มแวะซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ มีแต่ย้อนมีลูกชิ้นน้ำเปล่าเป๊ปซี่กาแฟ
ไปลงเรือกัน ครั้งหนึ่งเรามาตลาดดอนหวายครับเราต้องมา ล่องเรือกันครับ ราคาก็ไม่แพงเกินไปนะ80 บาทเองนะทุกคน เรือเป็นแบบนี้นะฮะ อ๋อ ตรงไหนก็ได้นะฮะ
ได้หมดแหละเพราะว่ามันเที่ยวนี้คนมันก็เยอะสบาย
อ๋อ นี่ฮะ บนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือล่องเรือไปเที่ยว
เที่ยวไหนฮะ
วิถีชาวบ้าน
ที่ชาวบ้าน
แม่น้ำที่สองฝากฝั่งแม่น้ำท่าจีน
อ๋ออันนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะฮะ
หรือชาวนครปฐมเรียกว่า แม่น้ำนครชัยศรี
เออ
แม่น้ำนี่มีสี่ชื่อนะ
ชื่อว่า
สี่ชื่อ ตามแหล่งที่มัน ไหลผ่าน ไหลผ่าน มี แม่น้ำ ห้วยมะขามเฒ่า
ขามเท่า
แม่น้ำสุพรรณ
สุพรรณ
นครปฐมก็เรียกแม่น้ำ นครชัยศรี
อ๋อที่เราได้ยินกัน
แล้วก็ ลงที่ปากอ่าว เรียกว่า แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
ชื่อเป็นสี่ชื่อ
เดี๋ยวได้ยินเขาพูดแม่น้ำท่าจีนกับนครชัยศรีแหละสองชื่อเนี้ย
นะ
ถือว่าข้อมูลดีมากเลย <laughs> เคยมาอยู่แถวนี้ครับ
พ่อมาอาศัยอยู่เป็นชาวนครปฐมอยู่ประมาณ8 ปี
โอ้8 ปีถือว่าแต่ข้อมูลแน่นมากครับ อันนี้คือแม่น้ำท่าจีน
ถ้าอยู่นครปฐมเรียกแม่น้ำท่าแม่น้ำนครชัยศรี
นครชัยศรี เดี๋ยวเราจะล่องน้ำไป
ไปดูวิถีชาวบ้าน
ที่ชาวบ้าน ที่ริม แม่น้ำนะครับ นี่ คุณครู
สมาชิก
นะครับ เย็นครับ เย็นครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวเราล่องเรือกันตรงนี้นะครับ อะไรครูอุ๊เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ ชาวบ้านเขาพายเรือนะ น่าจะขนสินค้านะครับ
แหนมเนืองครับ
ตอนนี้เรือเริ่มออกแล้วนะทุกคนนะฮะ นะครับออกจากฝั่งครับ
จุดหมายปลายทางวังปลาวัดไร่ขิงนะคะ จะมุ่งไปทางทิศใต้ฝั่งนี้ ส่วนทางที่นี้จะไปทางทิศเหนือ เราสามารถล่องไปสุพรรณบุรีได้นะ เดี๋ยวพอเรือออกแล้วนะคะลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง อะไรที่ปลิวได้นะคะ เก็บไว้ดีๆระวังปลิวหล่นน้ำนะขาไปนะคะจะขออนุญาตบรรยายส่วนตอนขากลับจะให้รับลมชมบรรยากาศกันอย่างเต็มที่เลยนะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับโรงแรมบ้านสวนบางเตยริเวอร์ไซด์ตรงนี้ อันนี้นะคะมีห้องพักที่ราคาเริ่มต้นคืนละ 1,000 บาทพร้อมอาหารเช้าเนาะ นอกจากห้องพักยังมีให้จัดสัมมนาด้วยนะคะสำหรับสนใจจะโทรตามเบอร์ตรงนี้ก็ได้หรือ
นี่ครับบรรยากาศครับ เนี่ยบรรยากาศนะทุกคน สองข้างฝั่งที่ชาวบ้านที่ อยู่ใน ใกล้แม่น้ำนะครับ ติดริมน้ำเลยนะฮะ
เรือลำนี้นะคะมีชื่อว่าเรือกระเช้งไม้สักโบราณนะทำด้วยไม้สักทั้งลำเรือเลย ยกเว้นหลังคาโครงเหล็กด้านหน้า
เรือนี่พา อันนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เราถึงโซนวัด ไร่ขิงนะครับ เราจะให้อาหารปลากันนะครับ
รอแหวกสวะสักครู่นะคะ
เดี๋ยวดูนะฮะ
ค่อยให้ปลานะ แต่มันจะไปติดสวะหมดนะคะ
นี่ปลาเยอะมากเลย
ปลาเริ่มมาแล้วนะคะ ฝั่งนู้นให้ได้เลยนะ เดี๋ยวฝั่งนี้
ตอนนี้ปลาที่เนี่ยเต็มเลยนะครับ โอ้มาตรงนี้อีกครับโอ้โหทุกคนดู เป็นปลาบึกทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้โห เอาปลาสวาย โอ้โห นี่ฮะ โอ้ ปลาเยอะมากครับทุกคน คือทีแรกนึกว่า
ได้เลยนะคะให้ได้เลยนะ
นี่ฮะ ตอนนี้ผมจะให้อาหารปลานะครับให้ขนมปังตรงนี้นะฮะ ให้ขนมปัง ซึ่งจะให้อาหารปลาเนี่ยฮะทุกคน อยู่ใต้เรือเลยฮะทุกคน นี่ฮะ นี่เลย คือ ปลาอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับ ไร่ขิงตรงโน้นเยอะมากแต่เราสามารถ ให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะครับ มาให้อาหารปลากันครับทุกคนดูใกล้ๆฮะ ดูทุกคนดู นี่ฮะ เดี๋ยวปรับดู นี่ลองโยนให้ดู ดูครับ นี่ เยอะมากครับทุกคน ปลาใหญ่มาก ดูครับเดี๋ยวผมให้เป็นก้อนเลยนะ นี่ โอ้โห ก็กินอยู่นี้เลยฮะ โอ้โหเยอะมากครับทุกคน ก็ เยอะมากๆสุดยอดนะครับ ทุกคนดูทุกคนดู
ให้หน่อยไปกันแค่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดเลยสะพานไปเราจะหมดเขตอภัยทานแล้วเนาะ
นี่
เราจะไม่ให้กันแล้วนะคะ ให้แค่ฝั่งนี้นะ
โอ้โห ส่วนมากก็จะเป็นวัดไร่ขิงอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เขาให้อาหารปลากันนะฮะ โอ้เยอะมากครับทุกคนดู โคตรเยอะ นี่ฮะ
มันวิ่งตามเรือ
มีวิ่งตามเรือด้วย คืออยู่โซนนี้หมดเลยนะฮะ
หมดแล้วนะคะเดินทางกลับแล้วนะ เดี๋ยวในช่วงขากลับขออนุญาตเดินเก็บตั๋วนะคะ
มันวิ่งอันเนี้ยมันวิ่งตามเรือมา
นี่ครับ
ตกลงมันวิ่งตามเรือหรือมันว่ายตามเรือ
นี่ ว่ายตามเรือ โอ้เต็มหมดเลยฮะโอ้โห
มันว่ายตามเรือมา
ทุกคน
มันว่ายตามเรือมาเหรอสุดยอด
สุดยอดเลยฮะใครมีโอกาสก็มาให้อาหารปลาที่ตรงนี้ได้นะหลัง
มันรู้ มันว่ายตามเรือเรามา
แม่น้ำวัดไร่ขิงนะครับ แต่ถ้าล่องเรือก็ให้ตามนี้เลยนะฮะดู
มันบอกว่าอย่าเพิ่งไป
ว่ายตามเลยฮะ มีว่ายตามเลยทุกคนโอ้โห
อย่าเพิ่งไป อย่า
สุดยอดเลยฮะ
บอกว่าอย่าเพิ่งไป
อย่าลืมมาให้อาหารกันนะครับทุกคน บรรยากาศถือว่าดีมากๆเลยครับกับการล่องเรือตรงนี้นะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับแล้วก็ เห็น อาชีพต่างๆคือเรียกว่าอาชีพในแม่น้ำคือเกษตรกรผักบุ้งนะครับ แม่น้ำ ที่ล่องเรือแล้วก็ดูแล้วสวยมากๆจนถึงวัดไร่ขิงด้วยซ้ำนะครับ วันนี้เราจะไปทานไอติมนะ ไอติม ก็ไอติมอะไรนะ อ๋อไอติมแม่น้ำไม่ตาม โอ้ติดฝั่งเลยนะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ย เป็นน้ำกะทิ มีหลายอย่างเลยนะครับ
ฟันเหรอ เราไปตรงไหนไอติมอ๋อ
ไอติมก็มี โอ้ไอติม เอา นี่ไอติมฮะ
ให้พี่อันนึง
เอาไอติมอันหนึ่งฮะ
ผมเอาไอติมด้วย
โอนได้ไหม โอนได้ไหมครับ
ก่อนก็ได้ครับ
โอนได้โอนได้ ตักเลยนะครับ โอ้
เราไม่ต้องบันทึกภาพหรอกเราแค่ไปแชร์คลิปพี่โกศล
<laughs> นะครับไอติมแม่น้ำท่าจีนนะครับ เทียบกับเรือเลยนะครับ โอ้
ก็ดูเสาสิ
สายอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อไม่พาอยู่ในเรือเขา
ตอนนี้เขาติดมาด้วยอีก
อ๋อเรา ล่องเรือไปด้วยนะฮะเนี่ย คือติดกับ เรือใหญ่เลยนะครับ เนี่ยล่องไปเลยนะฮะเนี่ย อันนี้น้ำมีแล้วน้ำอะไรบ้างครับ
น้ำมะพร้าว น้ำมะนาวน้ำผึ้งนะแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ
อันน้ำมะพร้าวอันหนึ่ง ตักง่ายๆอย่างนี้นะฮะขายเป็นแม่น้ำครับ ขายแม่น้ำก็ขายได้นะทุกคน ขายได้ด้วย เนี่ยฮะ ใกล้แล้วนะครับ โอ้ได้แล้ว เดี๋ยวผมเหลือไอติมอันหนึ่งครับไอติม ได้แล้วได้แล้ว โอ้ขายดีเลยนะครับ ขายกับคนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเรือนะครับ ก็สามารถมาล่องเรือแล้วมาอุดหนุนไอติมนี้ได้นะครับ ได้แล้วนะไอติมนะฮะ นี่ฮะ มากินบนเรือนี่ทุกคน นี่ทางน้ำแพ้ไอติมครับ กินในเรือได้ เดี๋ยวมานั่งกินข้างหลังครับหลังเรือ เนี่ยสุดยอดมากครับมันทานได้นะครับ ได้แล้วไอติมนะฮะ โอ้ทุกคนดู น่าทานนะเนี่ย ลองชิมดูครับ อร่อยอร่อย ไม่ได้เลย ล่องน้ำเจ้าพระยาชิวๆสบายๆกินไอติมไปด้วยครับ บรรยากาศบนเรือก็จะประมาณนี้นะฮะมีหลากหลายมุมนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมย้ายมานั่งมุมท้ายสุดแล้วนะครับ ที่ ข้างๆก็เป็น อาชีพของชาวบ้านนะครับปลูกผักบุ้งนะครับแม่น้ำท่าจีนตรงนี้นะครับตลอดสายเลยนะทุกคน แต่ว่า สร้างรายได้ให้กับ ชุมชนเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ดีกว่าผักตบชวานะครับเนี่ย นะครับ เป็นผักบุ้งนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน ดูทางนี้ผม โคตรดีอ่ะ เย็นสบายสบาย แค่80 บาทเองนะฮะมาล่องเรือแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำนครชัยศรี อีสองแม่น้ำไม่รู้นะเพราะแม่น้ำมันประจบกันนะครับ ใครมีโอกาสมาก็ลองมานั่งชิมบรรยากาศตรงนี้ดูนะครับ ขึ้น ท่าเรือที่ ตลาดดอนหวายนะครับ ผักบุ้งที่เกษตรกรเขาปลูกกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเทียบท่าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศที่ในเราถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ย ได้อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ